การที่เราได้เรียนรู้แนวทางในการบริหารจิตใจ แนวทางที่พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญ นะเมื่อเราได้เรียนรู้และเรานำมา น้อมนำเข้ามาประพฤติปฏิบัติเข้ามาในตัวในกายใจของเรา สิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะวัดผลของการปฏิบัติได้นั้นก็คือการนำสิ่งที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตที่เราผ่านมาทั้งหลายมาเทียบเคียงกันดูซิว่าความรู้สึกหรือผลที่ได้รับนั้นเป็นอย่างไร จะเห็นว่าเรานั้นโชคดีที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราผ่านร้อนผ่านหนาวมากมายในหลายเรื่อง ที่เรา มีประสบการณ์ สิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่ ผิดที่เราเคยหลงผิดไปไม่ว่าจะกระทำผิดศีลธรรมข้อหนึ่งข้อใดก็ตาม นำสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละนำมาน้อมนำเข้ามาดูนำเป็นครูสอนจิตใจเราไว้อยู่เสมอ สิ่งที่เป็นประสบการณ์เหล่านั้นจะสามารถเป็นเครื่องวัดกับผลที่เราได้ปฏิบัติในปัจจุบันได้ดีแล้วนั้นจะเห็นผลที่ต่างผลลัพธ์ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะเมื่อไหร่ที่เราได้เข้าถูกเส้นทางการดำเนินแนวทางตามแนวทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะหลักของมรรควิธีหรืออริยมรรคมีองค์8ที่ท่านให้เริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกก่อน มันถึงจะเดินเรื่องของ สัมมา สังกัปโปการดำริชอบนะแล้วก็สัมมาวาจา วาจาที่ชอบสัมมากัมมันโตการกระทำการงานที่ชอบสัมมาอาชีโบอาชีพชอบสัมมาวายาโมนะ การความภาคเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ สิ่งที่เป็นสัมมาทั้งหลายคือความถูกต้องทั้งหลายมันจะสามารถเดินเส้นทางได้อย่างถูกพิธี เมื่อเราได้เข้าถูกเส้นทางถูกแล้วและเรานำผลของที่เราเคย ผ่านสิ่งที่เป็นอดีตนะความผิดพลาดในอดีตเนี่ยเราจะเห็นผลนำมาวัดได้กับผลในปัจจุบันได้อย่าง เห็นว่า สิ่งที่เราเกิดขึ้นมานั้นเนี่ยผลของการที่เราผิดกับผลของการที่ทำถูกนั้นเนี่ยมันเป็นคู่ขนานโดยสิ้นเชิง ทางโลกนั้นเขาจะเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเมื่อเราทำเข้าถูกเส้นเราจะเห็นนะทางธรรมจะมองว่าสิ่งที่ทางโลกเห็นดีนะมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับทางธรรมเมื่อเห็นถูกนะ ความสุขทางโลกที่เขาว่าสุขจากการ สนุกสนานในการผิดศีลข้อหนึ่งข้อใดก็ตามเมื่อเราเข้าถูกเส้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นการไปเบียดเบียนกันอย่างไร สิ่งเหล่านี้มันสามารถทำให้เรานั้นวัดผลการปฏิบัติของเราได้ไว้อยู่เสมอ ประสบการณ์ถือว่าเป็นครูของเรา เรามีโอกาสได้เรียนรู้นะบางคนเขาไม่มีโอกาสเขาก็ไม่เรียนไม่ได้รับรู้สิ่งเหล่านั้นบางทีเขาก็เหมือนกับได้ต้องเข้าไปลอง มันจึงมีการอยากลองอยากนู่นอยากนี้มันยังไม่เห็นด้วยตัวเอง แต่เมื่อใครที่ได้เห็นด้วยตัวเองแล้วรู้แล้วว่าความโลภเป็นอย่างไรความโกรธเป็นอย่างไรความหลงเป็นอย่างไรหลงในเรื่องหลายๆเรื่องนั้นนะมันมีผลอย่างไร สิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นครูสอนใจเราให้เราได้พัฒนาปรับเปลี่ยนตัวตนของเราจากคนที่เคยผิดพลาดกลับขึ้นมาเป็นคนที่รู้ทางถูกต้อง อันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราได้ปฏิบัติเข้าถูกเส้นทางนี้ถ้าเผื่อเราคอยหมั่นทบทวนเรียนรู้ไว้อยู่เสมอ องค์ความรู้ทั้งทางโลกเนี่ยมันจะทำให้เรานั้น เข้าใจเส้นทางของทางธรรมอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ทั้งทางโลกและทางธรรมอันนี้เราจะเป็นผู้ที่มีความเข้าใจโลกนี้ ชีวิตในความเป็นอยู่ของเราจะถูกปรับเปลี่ยนเส้นทางของเราจะเข้าถูกเส้นทางของมรรควิธีอย่างที่ท่านเรียกว่าเส้นทางของอริยสัจสี่คือรู้ทุกข์สิ่งใดที่ทำเป็นทุกข์นั้นเป็นอย่างไรรู้ สมุทัยเหตุที่เกิดแห่งทุกข์ รู้นิโรธคือความดับแห่งทุกข์รู้มรรควิธีคือแนวทางปฏิบัติให้ถึงแห่งการพ้นทุกข์สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปเรียนรู้และไปศึกษาและปฏิบัติน้อมนำให้เกิดให้มีขึ้น ในชีวิตของเราให้ได้ ก็ขอฝากให้ทุกท่านได้นำไป ศึกษาและพิจารณาขอเจริญพร